สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำมีดเล่มใหม่กันนะคะ มีดเล่มนี้เนี่ยใบยาวอยู่ที่ 12 นิ้ว ด้ามมีดยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว สันหนาอยู่ที่ 6 มิลเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใครที่สนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อสอบถามมาได้ผ่านทางช่องทางที่น้องณัชชาลิงก์ไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ใครที่รับน้องไปดูแลเนี่ยก็ระวังมือขณะการใช้งานกันด้วยนะคะ
น้องวันทองขวัญใจหนุ่มน้อยบ้านเฮา ตอนเป็นละอ่อนนั้นเล่าสองเฮาได้เล่นจีบกัน ตื่นเช้าขึ้นมา บอกฮักพี่น้องถึงวัน เคยเล่นเป็นผัวเมียกัน ตอนนั้นจำอยู่ในหัว แล้วเวลาก็ผ่านมายืดยาว วันทองเริ่มโตเป็นสาว ไอ้บ่าวเป็นหนุ่มเต็มตัว เอาเคยฮักกัน จนคนเปิ้นอู้กันทั่ว ไอ้นั้นเนเล่นเป็นผัว วันทองเปิ้นเลยผิดใจ
ดูในส่วนของตัวด้ามกันก่อน ปลอกคอตัวนี้ก็จะทำมาด้วยสแตนเลสเหมือนกันนะคะ สนิมไม่เกาะเลย ตรงนี้มันก็จะป่องๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเป็นในส่วนของระนาบในการจับนะคะ มันจะได้ถนัดมือมากขึ้นนะคะ มันจะไม่เรียบไปด้วยกัน แต่ว่ามันยังมีอะไรเป็น detail นิดหน่อย เพราะว่าเวลาจับมันก็จะได้ถนัดมากขึ้นค่ะ ตัวมีดเล่มนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเพียงแค่ 950 บาทรวมจัดส่งเลยค่ะน้องณัชชาจะส่งให้พี่ๆฟรีเลยนะคะ ไปพร้อมกับตัวปลอก PVC ใครสนใจสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้เลยนะ 950 บาทเท่านั้นค่ะ สบายกระเป๋าพี่ๆแน่นอน ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมน้องณัชชามาจนจบคลิปเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานเลย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องณัชชาด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย